สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาพับเหรียญโปรยทาน ตั้งชื่อให้ว่าดอกมธุรดานะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ความยาวอยู่ที่ 90 เซนติเมตรจำนวน 3 เส้นนะคะ พับแบ่งให้ปลายด้านหนึ่งยาวกว่าเล็กน้อย แล้วก็ตัดปลายออกทั้งสองด้านนะคะ เราจะนำด้านยาวอยู่ด้านบนนะคะ นำเส้นที่ 1 ตั้งไว้ เส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1ส่วนเส้นที่ 3 ก็สอดเข้าไปในช่องที่ 1 แล้วก็ควักเส้นที่ 2 เข้าไป เสร็จแล้วก็ดึงให้มันกระชับนะคะ ต่อไปเราจะทำฐาน 6 นะคะ โดยใช้ริบบิ้นด้านบนทางฝั่งขวามือ พาดไปตรงฝั่งตรงข้ามนะคะ พาดอย่างนี้ตามคลิปเลยนะคะ จนเส้นสุดท้ายเราค่อยสอดล็อกริบบิ้นค่ะ พอได้ฐาน 6 เสร็จแล้วเราก็บีบตรงมุมเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มเลยนะคะ นำเส้นที่ 1 ตั้งไว้ เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 แล้วเราก็ปล่อยเส้นที่ 1 ลงมา เอาเส้นที่ 4 ขึ้นไปทับเส้นที่ 3 เส้นที่ 2 ลงมา เอาเส้นที่ 5 ขึ้นไปทับ เสร็จแล้วก็เอาเส้นที่ 3 ลงมานะคะ เอาเส้นที่ 6 ขึ้นไปทับ จะเห็นว่าเส้นด้านล่างไม่มีนะคะ เราก็ปล่อยเส้นที่ 4 ลงมาเลยนะคะ ต่อไปเราก็เอาเส้นที่ 5 สอดเข้าไปอีกช่องนึงนะคะ ส่วนเส้นสุดท้ายเส้นที่ 6 เราก็สอดผ่านช่องเมื่อกี้แต่ให้มันเฉียงออกไปอีกช่องนึงนะคะ ให้มันไปโผล่อีกช่องนึง เสร็จแล้วก็ดึงให้มันกระชับนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำเงินเหรียญมาใส่นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกมาด้านนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำการพาดโดยพาดผ่าน2เส้นทางฝั่งขวามือนะคะ วนไปเลยนะคะ พอพาดริบบิ้นแล้วมันจะเหลืออยู่2เส้นนะคะ เราจะทำการสอดโดยใช้เส้นแรกสอดในช่องแรกเลยนะคะ เส้นต่อมาเราก็สอดผ่านช่องเมื่อกี้แต่ให้มันไปโผล่อีกช่องหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็พลิกมาด้านนี้นะคะ ทำการสอดล็อกริบบิ้นอีกรอบหนึ่ง สอดตามช่องของมันเลยนะคะ วนไปจนครบทั้ง6เส้นเลยนะคะ สอดครบเสร็จแล้วเราก็ดึงให้มันกระชับนะคะ
Invincible.
พอดึงกระชับเสร็จแล้วก็พลิกมาด้านนี้นะคะ เราจะเริ่มทำกลีบ โดยการจับริบบิ้นพับไปด้านหลังอย่างนี้นะคะ แล้วก็โค้งปลายริบบิ้นกลับเข้ามา ส่วนปลายริบบิ้นเราก็สอดไปในช่องที่3นะคะ นับจากตัวของมัน แล้วก็ให้ปลายไปโผล่ในช่องที่2ตามคลิปเลยนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งดึงริบบิ้นให้แน่นนะคะ ทำวนไปจนครบทั้ง6เส้นเลยนะคะ
Coming like a Hellcat.
พอเราสอดริบบิ้นครบ6เส้นแล้วเราก็จะทำการดึงนะคะ ดึงริบบิ้นจัดกลีบริบบิ้นให้มันเท่าๆกันนะคะ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ
Hellcat. Coming like a Hellcat. Like a Hellcat.
พอเราจัดกลีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำกลีบชั้นต่อไป เราจะนำริบบิ้นสอดกลับเข้าไปอย่างนี้นะคะ ตามช่องของแต่ละช่องเลยนะคะ ทำวนไปจนครบทั้ง6เส้นเลยนะคะ พอเราสอดริบบิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเริ่มทำกลีบโดยการจับริบบิ้นดึงมาด้านล่างอย่างนี้ แล้วก็บิดแบบนี้นะคะ โค้งตามคลิปเลยนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องถัดไป เส้นต่อมาเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างอย่างนี้ แล้วก็บิด
Hellcat.
ริบบิ้น ส่วนปลายริบบิ้นเราก็สอดลงไปในช่องถัดไปนะคะ ทำวนไปจนครบทั้ง6เส้นเลยนะคะ
Coming like a hell. Like a Hellcat.
พอเราทำกลีบด้านนอกเสร็จแล้ว เราก็จัดระเบียบกลีบให้มันเท่าๆกันนะคะ พอเราจัดกลีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำกลีบด้านนอกสุด โดยการพับริบบิ้นกลับเข้าไปอย่างนี้นะคะ สอดเก็บริบบิ้น เข้าไปในแต่ละช่องแบบนี้นะคะ ตามคลิปเลยนะคะ พอเราสอดริบบิ้นกลับเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มทำกลีบ โดยการจับริบบิ้นโค้งไปอย่างนี้นะคะ โค้งแล้วก็ไปสอดลงในช่องถัดไปนะคะ ทำวนไปจนครบทั้ง6เส้นเลยนะคะ พอเราสอดครบทั้ง6เส้นแล้วนะคะ เราก็ดูกลีบ จัดกลีบให้มันเท่าๆกันนะคะ ส่วนปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะ เราก็สอดเข้าไปในช่องของแต่ละช่องเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานดอกมธุรดา ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ